ตรงนี้นะครับก็เป็นที่อนุบาลลูกไก่ของจ่าไข่นะครับ ก็เป็นพื้นที่ สี่เหลี่ยม นะครับ ก็ต้องกั้นด้วย มุมที่เป็นเหลี่ยมนะครับ ก็เอากระดาษหรือฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้ครับมากันไว้ ส่วนด้านรอบนอกก็จะใช้ ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับในการกันลมนะครับ เพื่อที่ ลูกไก่ของเราจะได้ อยู่ด้านในไม่โดนลม เพราะว่าเขาเพิ่งแรกเกิดนะครับ ก็ที่ จ่าเลี้ยงไว้นี้เป็นไก่ลูกไก่สามสายพันธุ์ครับ ก็ ไก่เนื้อ นะครับ เหมือนลูกครึ่งไก่บ้านเนี่ยครับ ก็ กำลังอนุบาลไว้นะครับเพิ่งอายุได้ สองวันนะครับ เราก็ต้องเปิดไฟช่วยครับ แต่ช่วงนี้ดีหน่อยครับ เป็นหน้าร้อนก็ ใช้ไฟ ดวงเดียว แต่ถ้า ตกกลางคืนก็จะเปิดสองดวง นะครับ เพื่อให้ความอบอุ่นเขานะครับก็เนี่ยครับ ก็ให้น้ำให้อาหารทิ้งไว้ เดี๋ยวเขาก็ แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับผู้ที่อนุบาลลูกไก่ก็ต้องกั้นแนวเขตเขาไว้นะครับ เพื่อให้เขาได้รับความอบอุ่น เนี่ยนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ ก็เป็นพื้นที่อนุบาลลูกไก่ของจ่านะครับ